สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Khao Ton Channel นะครับวันนี้เป็นร้านอาหารเมนูแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าหลายๆคนกินบ่อยนะแต่ว่าร้านนี้เขาดังนะครับเราก็เลยไปรีวิวมานะครับเดี๋ยวดูชื่อร้านกันก่อนครับร้านนี้ครับ ใช่ครับเป็นร้านหมูปิ้ง อ่าเป็นร้านหมูปิ้งมีโชคนะครับเป็นร้านที่เขาไม่ค่อยมีชื่อนะครับเขาตั้งอยู่ในลานจอดรถนะครับแล้วก็เราก็ไปรีวิวมาดูนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าแน่นอนหมูปิ้งนะครับเป็นอันดับหนึ่งที่เราจะรีวิวแต่ว่าเราจะมีเมนูอะไรที่จะมาเสริมในการรีวิววันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับโอ้โหนี่ครับ หมูปิ้งมีโชคนะครับนี่นี่หมูเขานะครับนี่ผมสั่งมาเป็นชุดเล็กนะได้ห้าไม้นะครับ เดี๋ยวลองชิมหมูก่อนนะครับธรรมดานะ อืม อืม ตัวหมูนะครับนุ่มนะครับ แล้วก็หวานหน่อยๆนะครับถือว่าเด็ดนะอืม อืมได้ครับขอให้ใช้มือนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับอืมเด็ดเลยครับ เดี๋ยวลอง กินกับข้าวเหนียวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะอืม อืมครับข้าวเหนียวหนึ่งคำนั่นนี่อืม ตัวของหมูปิ้งนะครับเพราะว่า เขาเลือกใช้เนื้อหมูส่วนที่นุ่มนะครับเอาติดมันหน่อยๆเนาะแล้วก็พอกินกับ อ่าข้าวเหนียวเนี่ยผมว่าลงตัวตอนแรกว่าจะหวานเยอะไปแต่ก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าหวานนำนิดนึงนะครับแต่ว่าก็กลมกล่อมตามมานะครับเดี๋ยวลองจิ้มกับตัวน้ำจิ้มเขาดูนะครับนี่เอาให้น้ำจิ้มนี้มาด้วยนะครับ น้ำจิ้มสามรสนะครับว่าจะเด็ดไหมโอ้ เด็ดครับ มาดูกันครับ อืม อืม เอาตามด้วยข้าวครับ พอจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสเนี่ย ใครมาบอกว่าเพิ่มความเปรี้ยวและมิติการกินที่ดีครับอร่อยครับ หมูปิ้งนะครับผ่านครับ มาดูอีกเมนูหนึ่งครับนี่ครับ สลับมาเลยแล้วกันนะครับนี่เขาบอกว่านี่คือไก่อบสมุนไพรนะครับเดี๋ยวลองชิมเปล่าๆจะเป็นไงนะ อืม ตัวเนื้อไก่นุ่มนะครับแล้วก็ หอมพริกไทยนิดนึงนะครับอืมใช้ได้นะ นะครับแล้วก็เลือกเนื้อตรงส่วนเนื้อแหละไก่ตรงส่วนเนื้อเลยนะครับ ลอง กินกับนี่ดูนะครับนี่ น้ำจิ้มนี่สามรสนะครับ เน้นๆนะครับ อืม เอามา ข้าวครับ พอตัวไก่เนี่ยนะครับ เขาเป็นเนื้อเนาะแล้วก็มีสมุนไพรนิดๆนะครับแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสยิ่งที่รสชาติความเป็นไทยแล้วบวกข้าว นะครับทำให้ไม่ไม่เผ็ดจนเกินไปอร่อยครับผ่านครับเมนูนี้ครับ